โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับรายการแข่งสร้างบ้านกันอีกแล้ว มากันสี่คนเหมือนเดิมในที่สุดวันนี้มิกของเราก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนเนื่องจาก
แล้วก็เดิน
หายไปหลาย อีพี
แป๊บ
มาก ไปค่ะเลือกพื้นที่กันธีมที่เราสร้างวันนี้เป็นบ้านกลางน้ำนะคะก็ได้สิ
ได้หนึ่งอืม
ไปเลยวันนี้เวลาการสร้างเท่าเดิมนะคะสิบห้านาที
พี่ถึงก็บอกผมด้วยเดี๋ยวผมจะทีพีไป
สาม สอง หนึ่ง จับเวลา
โอเค
ไปค่ะทุกคนเวลาสิบห้านาทีในการทำบ้านนะคะ ซึ่งคิดไม่ออกนะคะตอนนี้กำลังจะมั่วอยู่ใช่
หาของก่อนเลยอย่างแรก
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดโอ้โหถูกกว้างไปไหมเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า
หนึ่งสาม
อือหือ
หกเก้าโอเค
โอเคความกว้างประมาณนี้ไม่อีกนิดนึงสิ
เออใช่ไหมพี่มันควรอีกนิดนึง
อืม
<laughs> มันอีกนิดนึงอ่ะมันไม่ได้อ่ะ
เออใช่
อือหือเวลานี้ก็เดินไปเร็วหาไม้ไม่เจอด้วยอ่ะเยี่ยม อืม
แล้วไม้มันอยู่หน้าแรกนะพี่พี่หาไม่เจอได้ไง
แล้ว
หมายถึงว่าหาหาไม้สีดำมาเมื่อกี้พี่เปิดไม่เจอมันเลย
เออ
อ๋อ
ไม้ดำสลับไม่ใช่ไม่ใช่บันไดบันไดอยู่ไหน บันไดนี่ไงโอ้โหแล้วมาอยู่กับกระจกนี่นะ
ผมขอบอกเลยว่าสิ่งที่ผมกำลังสร้างต่อไปนี้มีความเสี่ยงมาก
อืม มีความ
ตอนเนี้ยไม่มีอะไร
ที่จะไม่ทัน
พี่จะไม่ทัน
ไม่มีอะไรเสี่ยงไปมากกว่านี้
<laughs>
คือมันมีไฟ ไฟ ลุกขึ้นแจ่มจ้า
ใช่ตอนนี้ฉันก็รู้สึกว่าของฉันก็มีความเสี่ยงที่จะไม่ทันหนึ่งคนฮะ ดังนั้นเราจะทำลายความเสี่ยงนี้ด้วยการ
ทับฟิลแน่เลยอะเขาทับฟิลแน่เลย
ด้วยการ อย่าทำให้มันใหญ่กว่านี้
พี่อย่าทับฟิวนะ อ๋อ
<laughs> ไม่ได้ทับฟิลแน่นอนเพราะว่าพิมพ์ไม่ทันหรอก
โอ้พี่พิมพ์แป๊บเดียวเอง
ผมว่าพิมพ์มันเสียเวลากว่าสร้างอีก
ไวกว่าวางอีก ก็พิมพ์ไวกว่าวางอีก
ไม่จริง
อืม โอเค ได้โครงละ
โอ้โหนี่โครงยังไม่ได้เลย แต่งให้หน่อย อ่ะคนละโครง ช่างมันเถอะ
ฮะ มุกอะไรอีกแล้วเนี่ยพี่
เออ
โครงที่เป็นแบบต้มชนิดหนึ่งว่าพี่
<laughs> เฮ้ย หนักเลยอันนั้นอะ หนักเลย
อันนั้นโค้งว่ะต้มโค้ง
ใช่ขอบคุณครับ
หนักเลยแต่ละคนนี่หนักเลย
<chuckles>
แต่พี่น่าจะหนักกว่า
ก็ตอนกลางคืน
<laughs>
ไม่เป็นไร
เอ่มยำยำยำ
อืม แล้วสองข้างคือสร้างไม่เหมือนกันได้ไงเนี่ย สแลบ
ว้าว
แล้วเรือนี่มันทำยังไงอ่ะ <laughs>
อืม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 
ใครบอกว่าเรือสร้างง่ายเนี่ย
นี่ของผมยังยากเลยอะ
สร้างง่ายจะตาย
โอ้โห ขอร้องเลย มันไม่ได้ง่ายเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
ไม่นะ
มันมีสแลบแบบสีเข้มๆไหมอะพี่
ไม่ดำไง
อืม
เหรอ
น่าจะเข้มสุดแหละ
เออ
เอาเลยค่ะทุกคน เยี่ยม
มันดูทุเรศอะ
เยี่ยมค่ะ
โอ้โหเป็นเป็นอะไรที่แรงมากเลยอะการแบบอือหือ
เยี่ยมค่ะ
การอะไรการอะไร
การมันอยู่ในไร่ฮะไม่ใช่
คือมันเป็นมันเป็นแพใช่ไหมพี่จะใช้ไอ้แคมไฟอะทำแพ
ฮะ
แล้วพอใช้แคมป์อะมันก็วางบล็อกได้ไม่ชิดไงพี่เพราะมันถือว่าเป็นบล็อกหนึ่ง
อือหือ
นี่โอ้โหผมได้ละบ้านผมเสร็จละ
โอ้ย เดี๋ยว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 มิกใจเย็นๆ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
สวยมาก
ไม่เอาเอาเป็นบันไดที่มันปลอดภัย
เออ
เราสร้างกันกี่นาทีนะพี่
สิบห้านาทีตอนนี้เหลือสิบเอ็ด
ร้อย
อู้
เหลือเยอะอยู่
วิ ผมผมโอเคอยู่สำหรับบ้านพื้นที่แค่นี้
ไม่โอไม่โอ
<laughs>
ไม่โอไม่โอใหญ่มากตอนนี้ใหญ่มาก
ตอนนี้ก็ใหญ่มากเหมือนกัน แต่ฉันเชื่อมันจะโอนะ ใช่
พวกพี่เห็นบ้านผมคงจะแบบ <laughs> มันอยู่ได้จริงเหรออะไรแบบเนี้ยพี่
โหบ้านพี่หนักกว่าของมิกอีกตอนนี้
<laughs>
จริงๆ
บ้านพี่ก็โอแต่ว่าน้อง
อ่ะโอเค
โอ
ไม่ได้ก็ต้องได้นะ
นี่เฮ้ย
ชืบ
วิสวยสวย
อืม
เดี๋ยวนะ
เลย
ไอไอคนที่
สวยเลยสวยเลย
ไอคนที่เพิ่งตื่นเมื่อกี้ทำไมมันปรับเสียงไวจังวะ
<laughs>
เขาเรียกว่าการ entertain คนดู
อืม
เป็นไง
อย่าเรียกว่าการ entertain เรียกว่าเป็นบ้า
<laughs>
อยู่กับพี่บุ๋มนานไม่ได้เป็นอย่างนี้กันไปหมด
อะไร
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ไม่จริง
ผู้ชิว
โอ้ย ทำยังไงถึงจะทันเหลือสิบนาทีแล้ว เยี่ยม
อืม
อืม เยี่ยมไปเลยนะคะ
วิ
ห้านาทีผ่านไปเรายังไม่ได้ถึงไหนเลย
สวย วิเก๋
ทุกคนอย่าเพิ่งตกแต่งกันนะ
เก๋เลย ผมตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> โอ้โห
โอ้
วิเก๋วิเก๋มาก
เฮ้ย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 เหมือนเรือจะล่มเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่เหมือนเรือแล้ว
ตอน
ไหน
เรือ
นี้เรือ
วะเนี่ย
อับปางอ่ะพี่
ตอนเนี้ยพี่น้ำน้ำน้องก็คือแบบไม่ใช่ไม่ใช่น้ำสิไม้ก็คือ
อะไรวะเนี่ย <laughs>
มันคงจะไม่ใช่เรืออับปางแล้วแหละ
ตรงนี้มันเป็นบล็อกเต็มนี่นะ
ก็คือ ตอนนี้ไม้อับชื้นมากอับชื้นแบบไม่มีอะไร
เออ มันไม่ใช่ ของฉันมันไม่ใช่เรือแล้วอ่ะทุกคนเข้าใจป่ะแบบ
นะ
น้องไปไกลกว่าคำว่าเรือ
อับชื้น อับ อับชื้น อับปางมาครบเลย
อืม
<laughs>
ตอน ตอนนี้ก็ได้อยู่หนึ่งไอเดียแล้ว อับปรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเกินไปอันเนี้ย
ใครจะได้ตำแหน่งอัปรีไปมาดูกัน
โอ้ได้ละคนหนึ่งอะ
โอ้ย
ฉันนี่แหละ
สวยอ่ะ
ไม่หรอก
ชึบ
คือสวยเลยอ่ะ
อือหือ
เก๋
อืม
อือหือ
<laughs>
อืม
พวกพี่เป็นอะไรกัน
ดูเขาสิคะ ก็คือแบบ
แกเป็นอะไร
เฮ้ย
เอ่อตอนนี้ผมถึงขั้นตอนตกแต่ง
ทำเป็นห้องเครื่องข้างหลังได้อีกนี่นะว้าวเยี่ยม
มีห้องเครื่องด้วย
เออพี่สร้างไททานิกอ่ะ
ไม่พี่ทำบ้านไม้ <laughs> บ้านไม้จริงๆน้องควรจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเออประมาณนี้
บ้า อืม
แต่น้องจะเป็นแบบ
น้องไหนอะพี่
น้องแบบน้องนี่แหละ
เอ่อจะทำอะไรต่อดีตอนนี้
โอ้ยแปดนาทีเอาอะไรมาทันโอเคโครง
เหลือแปดนาทีแล้วเหรอพี่
โครงก็เอาประมาณนี้แหละแปดนาที
ไม่ถ้าพี่สร้างใหญ่ก็คือก็คือพี่ไม่หัน
คำว่าจะไม่สร้างใหญ่ไม่มีอยู่จริง
อืมมันเป็นแค่ภาพลวงหลอกตา
แบบนี้สวยกว่าเยอะเลยโอเคแบบนี้แล้วกันโหทำทั้งหมดเลยเนี่ยทำไมไม่วางแต่ทีแรกโอ้ my god เอาเลยค่ะเรามัดดวงกันว่าจะทันหรือเปล่า
เหลือกี่นาทีแล้วพี่
เจ็ดนาทีห้าสิบเยี่ยมเลย
ทำทำทำไอ้นี่ดีกว่าทำเขาเรียกว่าอะไรห้องน้ำดีกว่า
อือหือ
ห้องน้ำ
ดูดูดูความว่างของเขา
ห้องน้ำค่อยไปค่อยไปขึ้นบกเอานะ
<laughs>
ขึ้นบกเข้าเอาไม่ทำ
นี่
อือหือ
วิ วิเหมือนผมจะได้ไอเดีย
อือหือ
วิ
อุ้ยอุ้ย
บอกเลยเก๋คือคือลือเลยคือลือคือ
อุ้ย อะไร
<laughs>
ลือคือลือเลย
อะไร
อันนี้คือใช่อ่ะ
มันจะทำแนว modern อ่ะไม่ทันแล้ว
อุ๊ย
พี่พี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่พี่คุยกับน้องก่อนสิหึ
ว่า
บ้านกลางน้ำโมเดิร์น
มันได้นะตอนนี้รู้สึกคิดออกแล้วแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วสร้างจะเสร็จแล้วไง
สองหนึ่งสอง หนึ่งสองแล้วกี่นาทีแล้วพี่
เหลือเวลาอีกหกนาทีห้าสิบนะคะเหลือเยอะอยู่
วิแย่ละ
จริงเยอะอยู่
ผมผมว่าผมเริ่มจะไม่ทันละ
ใครทันก็อือหือ
คือไอ shader เนี่ยคืออยู่ใต้น้ำแล้วคือแบบภาพทุกอย่างมัน
อือหือ
โค้งมันงออะไรไปหมดแล้วคือมันมองยากมากเลยอะพี่
อือหือ
จะอ้วกแล้วนะ
พี่มีวิธีแก้
คือ
เปลี่ยน shader
อืมเยี่ยมไปเลย
แต่ถ้าเปลี่ยนตรงนี้คงไม่ทันแล้ว
<laughs> มันเป็นวิธีเดียวแล้ว
ใช้มาทั้งคลิปแล้ว
โอ้ยมันยังไม่ถึงนี่ไม่น่าละเนาะ ต้องทำยังไงอะทำอย่างนี้หรอ โอเคถือว่าได้แหละ
อุ้ย
ได้เหรอมันไม่ติดหัวเหรอบุมบี้ นั่นไงมันติดหัว
คุยกับใคร อะ
เขาเรียกว่า entertain คนดู
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เหลือ
โอ้
ห้านาทีแล้วนะคะทุกคนเย่ทำไมมันเร็วแบบนี้ล่ะเนี่ย
นั่นสิ ผมก็ว่าเร็ว
เพิ่ง รู้สึกว่ามันเริ่มเมื่อกี้เองนะ
พี่จำคลิปที่เราเฉื่อยกันทั้งคลิปได้ป่ะ
จำได้
มันก็ไม่เร็วขึ้น
มันรู้สึก
เราลองเฉื่อยแบบนั้นดูไหม
ทำมาแล้ว ทำมาแล้ว
เฮ้ย
คลิปที่แล้วอะทำมาแล้ว
<laughs> คลิปที่แล้วก็ลองแล้วมิก
ไม่ไม่ไหว
ไม่เป็นอย่างที่ฝันเลย เร็วกว่าเดิมอีก ไม่ไหวเลยนะ
อืม
ใช่ด้วยความที่
บักไฟด่วนเลย
สมองมันตันกันด้วยมั้ง
ปักไฟด่วนเลย บุ้ม
ผมว่าห้องผมห้องนี้มันไม่เสร็จแน่เลยอะ
ใส่ พี่จะทำเตียงนอนก่อนขั้นแรก เพราะว่า
มีเตียงก็ถือว่าเป็นบ้าน
ใช่ <laughs> มีเตียงก็ถือว่าเป็นบ้านแล้วโอเค
เหลือกี่นาทีแล้วพี่
อืม ตอนนี้เหรอห้านาทีเป๊ะ
สปองสปอง
ห้านาที
สปอง
ตรงนี้ใส่ทีวีได้นะ
ปอบ
แต่มันจะแคบไปหน่อยไม่เป็นไรใส่เป็นที่นั่งก็พอนะคะ
ปอบ
ไม่ช่างมันเถอะ
ปอบ
อะไรนะพี่
<laughs> skill การคุยคนเดียวนี้ โอเค
อะไร
เออ
โอเค
แย่ละ เหมือนระบบน้ำผมผิดพลาด
โอ้โหบ้าน
ไม่นะ
โอ้โหลูกลูกแม่
ใครลูกพี่
โอ้โห ไม่จริง
ไม่จริง
ระบบน้ำผมผิดพลาดแล้วพี่
ข้างล่างตรงนี้มันจะเป็นแค่
บ้านผมเละละ ไม่ทำละขี้เกียจละ
อ่ะ
<laughs>
แบบนี้ก็ได้เหรอ
บ้านเละแล้วพอ
ได้เหรอมิก
ไม่ได้พี่ พูดไปงั้นแหละ
ตรงนี้มันจะเป็นน้องแลบนะคะน้องแลบ
จริง
ไม่น้องบันไดเดือด
หึ
โอเค เดินขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี อะไรไม่รู้ ตอนนี้แอทีคือเงียบมากเขาแบบตั้งใจสร้างสุดๆ
ๆอุ
อืม้
ย
ไม่ใช่เหรอ
อะไร
<laughs> อุตส่าห์อวยเนี่ย
ใครตั้งใจสร้างอะไร
อุตส่าห์อวยเนี่ย
สร้างไม่ทัน
สวยอย่างนี
อือหือ้ สามนาทีงั้นเหรอ สามนาทีนี่ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
สามนาที
โอเค
อืมนำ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 
รู้สึกว่าหน้าตาเรือเรามัน ไม่ใช่เลยทุกคนเนาะ ยังไงยังไงก็ไม่ใช่
ป๊อป โอเค แล้วก็ขึ้นจากตรงนี้ รอลงไปตรงนี้อุ้ย หล่อเทเกตสมาร์ทสมองเนี้ยบเฉียบปิ๊งเลยพี่
อือหือ พี่ว่าสูงเกินไปอันเดิม
เอาแล้วไงละเอาแล้ว
อันเดิมสวยกว่า โอเค ถ้าเราคิดว่ามันได้มันก็จะได้ทุกคน
อืมห้องนี้เป็นอะไรดี
ใช่ ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้เลย
เป็นห้องอันนี้แล้วกัน
อืม อือหือ
นี่ ส่วนเวลาขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ <laughs> แย่แล้ว
เอา ไม่นะ
ผมทำผมลืมคิดว่ามันขึ้นยังไง
โอเค ทางขึ้นงั้นเหรอตรงนี้
เหลือกี่นาทีแล้วพี่
สองนาทียี่สิบแปด
อุ้ย
เอาจริงๆนะก็เหลือเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่พี่
<laughs> เยอะอยู่
อืม
เพราะว่าบ้านบ้านมันเล็กไง
อยู่ มีก็ทำเล็กเหมือนกัน
ไม่ ไม่ไม่ไม่
ไม่
<laughs> มีคนสร้างใหญ่หนึ่งคน
<laughs> ทำไมก็ต้องเอาออกแล้วแหละ ช่างมันเถอะ
เออคือพี่จะเล่นมุกที่ว่าพี่ทำแบบของไหม้อะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่
โอ้มิกไม่น่ารู้ทัน
อัจฉริยะ
<sighs> เศร้าวะ
<laughs>
ไม่นะมิก
อัจฉริยะชื่อ นี่ อุ้ย ได้อยู่
ฉันเก็บของต่างๆนานาแล้วตรงนี้ก็จะมีอะไร something อย่างเช่นอะไรออกมามาสองรอบทำไมเนี่ย อะไรตรงนี้ไม่มีไม่มีอะไรให้วางแล้วอ๋อนี่ไง
มาไม่ใครช็อต
เออผมจะรู้ละ
ไม่ ไม่ฉันหรือเปล่าไม่ใช่หรอก ใช่ หรือมันใช่ก็ไม่รู้เพราะเปลี่ยนใหม่ใหม่
การตกแต่งนี้ได้มาจากประเทศ
อืม
อ่า
อืม
ออสเตรเลีย
อืม
ผสมกับแนวปารีส
อีกกี่นาทีแล้วพี่
เดี๋ยวเยอะเลย หนึ่งนาทีเป๊ะ
กี่นาทีโอเค
ไม่เป๊ะหรอกหนึ่งนาทีห้าวิ ตั้งห้าวิเลยนะ
อ่ะหนึ่งนาทีที่มันเยอะเหรอพี่
ถ้าเราบอกว่ามันเยอะมันก็จะเยอะมิกเชื่อพี่
โอเค ผมเชื่อ
อืมใช่
ไม่
อ่ะ ใจร้ายมาก
ไม่ทันละ
อ่ะ <laughs> อยากปลูกต้นไม้แต่ไม่รู้จะปลูกตรงไหนเรือเต็ม
สวยนะเนี่ย สวยอยู่ สวยอยู่
อืม ตรงนี้นั่นเหรอ
กี่นาทีแล้วพูดพูดพี่พี่พี่
สามสิบเอ็ดวิ โอ้ใส่รูปภาพไง ลืมไปได้ยังไงกันเนี่ย อุ้ย
อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งหมดเวลานะ โอเค
อืมโอเคโอเค
โอเคเสร็จละ
นี่
โอเคโอเคอยากทำที่นั่งเจ็ดวิเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดเวลา
เจ็ดวิใช่ไหมโอเคทันพอดี
เฮ้ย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 เก้าอี้เก้าอี้เฮ้ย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 โอ้ย
ทัน นะครับทุก
หมดเวลา
โอ้
คน
ยพอดีเดะ
โอเค
เฮ้ยสร้างบ้านหลัง
เรียบร้อยนะคะ
นะ
เราไปกันที่หมายเลขหนึ่ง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 ก่อนหนึ่งสี่ไม่เรามาหนึ่งแล้วไม่ทันแล้ว
เนาะ สี่ก่อน ขอสี่ก่อนขอสี่ก่อน อ่า
<laughs> หุย
แต่ว่า
หุ้ย
บ้านบนแพนี่
ใช
อื่ ม
เขาสำรวจก่อนเลยคนแรก
ขอไปดูข้างในหน่อยโอ้
คือบ้านบ้านมันเล็กอะ
มีชุดด้วย มี
เขาดูแบบตกแต่งทัน
มันมัน
นาฬิกาขึ้นมาเป็นเตียง
เนาะ
มันทำได้แค่นี้เนี่ยแหละ
อืม มีน้องแมวด้วยโอเคเลี้ยงแมว
อืม
ผมกลับมีที่นั่งข้างหลัง
บ้านนี้เหมาะสำหรับการอยู่ เอ่อสี่ห้าคนขึ้นไป
อืมอยู่คนเดียวก็แออัดแล้ว
ใจเย็น
หมายเลขสองต่อเลย
เออ
อันนี้คือบ้านของ
แอทที
แอดทีโอ้โห
เขาเป็นแนวแบบโมเดิร์น
โอ้โห
สไตล์แบบ loft
มีความ
อุ้ย
Border
กระจก
อุ้ย
เฮ้ย
เอาว่า
อุ้ยผมชอบอุ้ยผมซื้อผม
เฮ้ย
โห
ซื้อ
ดไม่ซื้ออ่ะไม่ชอบ
รู้สึกเสียวเท้าขึ้นมาทันใด อือหือ
มีทีวีด้วย
ไม่เสร็จเลยมันโถเอ้ย
<laughs>
หลักฟิสิกส์อยู่ที่ไหน
ก็สวยอยู่นะ เอาว่ายังไงก็คือแบบอาจจะเป็นบ้านพื้นเบาไง
อ๋อพื้นเบาเบามาก
เออ ใช่พื้นเบาบ้านหมายเลขสาม
ถ้าเบาขนาดนั้นก็คืออีกทีเดียวก็จม
<laughs>
แต่ผมชอบพื้นของห้องนอน
อยากเล่นอยาก
เฮ้ยบ้านเรือดำน้ำหรือเปล่านี่
เขานะ ใช่ใช่มันคือมันคือบ้านเรือดำน้
อือหือ
เฮ้ยเอาว่ะบ้านเรือดำ
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงตู้
โอ้โหใบไม้ของเขา
นี่เขามีการทำแบบ
ำนี่พี่นี่ก่อนที่จะออกไปนี่ตรงนี้ตรงนี้ทีเด็ดทีเด็ด
ตรงนี้คือ โอ้โห
ห้องลับห้องลับ
เอาว่ะขึ้นยังไง
มีห้องลับอีก
เออขึ้นขึ้นยังไงอันนี้บินขึ้น
อะไรขึ้นยัง
ขึ้นยังไง
เอา
ไงใช่
<laughs> อันนี้บินขึ้นเอา
โอ้โห
เป็นระบบไฟ
ลงได้ขึ้นไม่ได้
มัน
<laughs>
ทำไมไม่ทำทางออกให้ว่ายออกไปข้างนอกอ่ะ
คือระบบไฟ
ระบบขังตัวเองอยู่ในบ้าน
อย่างนั้นก็ได้นะ
มันเป็นแบบที่กันนิวเคลียร์
แต่อันนี้
อ๋
ไงพี่แบบว่าแบบเก็บ
สวย
อ
ของอะไรแบบเนี้ยช่วงโควิด
ได้อยู่ ไปหมายเลข
ดีกว่าของพี่ถวย
สี่กันเถอะ เป็นบ้านธรรมดานะคะทุกคนใช่วันนี้ไม่มีความคิดไม่ออกจริงๆนะคะอันนี้มันเละไปหมดทุกคน
อยากเล่นอยากเล่น
คือ
ไม่ต้องสนใจ
โอ้
เรือ
มันนะ
โอ้โห
โหชนะไปเลยคนนี้ชนะไปเลย
โอ้โห
ชนะไปเลยผมยอมผมยอม
<laughs> มันมีแค่นี้แหละทุกคน
อุ้ยตก
คือพี่บุ๋มพี่บุ๋มรู้ตัวไหมว่าพี่บุ๋มเวอร์มากเนี่ย
ว่าตรงไหนพี่ก็บอกเลยว่าพี่ทำบ้านบนเรือนี่ไง
พี่ชนะไปเลยเหอะโอ้ผมยอมแพ้อะพี่
พี่บอกว่า เดี๋ยวมันจะทำไม่ทันนะแล้วพี่ก็บอกว่าไม่ทำดีกว่าสรุปพี่ก็มาทำบ้านบนเรืองงนะ
<laughs> ก็มันคิดไม่ออกแล้วถ้าไม่ทำบนเรือ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนชอบบ้านหลังไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันหมายเลขหนึ่งของคูปองหมายเลขสองของแอดทีนะคะหมายเลขสามของน้องมิกแล้วก็หมายเลขสี่ของบุ๋มเองนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายวู้
บ๊ายบาย
จบ
โอ๊ย
โอ้
มีค่าเด้อ